สวัสดีคลิปครับพี่น้อง จะค่ำๆกลางคืนที่เก่าครับผม มื่อนี้ก็หลังจากไปซ้อมรถไถคันใหญ่มานะครับก็รถบ่ทันแล้วนะพี่น้อง ก็มาเฮ็ดสีหางยกล่องครับ ประกอบเรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังลง แลกเกอร์แก้วนะครับ เป็นเหลื่อมๆเงาๆเลยพี่น้อง นี่ครับข้างล่างผมก็เฮ็ดเป็นสีเขียวเลมอนปนสีเขียว ใบตองจักหน่อยนะครับ ก่อนสิเป็นจังซั่นมันสีบ่พอพี่น้อง <laughs> ก็เลยเฮ็ดเป็นสองสีครับเป็นคือจังดูหม้อใส่รถสิ่งเขานะครับผมฟังนี่คือกันครับ หม้อนั่นก็เป็นสี เขียวใบตองมุกทองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีเขียวแก่ปนสีเขียวเลมอนนะครับ ส่วนทางไต่คือกันนะครับผม ทางไต่สีบ่พอก็อัดเป็นสีเขียวเลมอนเข้าไปเลยครับพื้นไต่ครับ เป็นผานสองสีครับ ก็สีเหลือจากเวทรถแต่ก่อนๆนะครับผมส่วนใบพานผมก็ได้อัดเป็นสีดำเงาเข้าไปครับ นี่ครับว่ามันซื้อไม่พี่น้องโอ้ยเขาทาลายครับ นี่นะครับซื้ออูผม ไม่มีอูกูทำเองมาครับอูเล็กๆเด็กประกอบ แล้วก็ มีใบตาพานมาบินเพกษัตริย์นะครับ ผมซื้อมาใส่รถผมนะครับใบหนึ่ง ผมก็เลยลองเอาสติกเกอร์มาติดใส่นี่ครับ งามบ่พี่น้อง โหก็ต่อเรียบร้อยครับ ว่าเฮ็ดไปใส่เจ้าของครับพี่น้องเอาเฮ็ดที่ดีๆในจักหน่อยงามๆในจักหน่อยนะครับผม คือสีบ่มีสีนี่นะพี่น้องใน ค่ายใดก็ตามนะครับ ส่วนมากสิมีแต่สีสมกับสีน้ำเงินนะครับ ผมอยากเฮ็ดแปลกแบกแนวในจักหน่อยนะครับ ผมนี่ครับ นี่ก็ ตัว บัวผานผมก็เฮ็ดเป็นสีเขียวแก่ปนสีเขียวเลมอนนะครับ เห็นเป็นทรงใหม่นะครับ ดัดแปลงนะครับ สายดัดแปลง อ่ะผมถือกับสีมาลงแรกให้เมืองพี่น้องผมก็ใส่เป็นนี่ครับ สีกระป๋องของ สมุไรนะครับ ผมเป็นสี โมเดลสปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าแนะนำให้ฟังครับสั่งจากลาซาด้านะครับ ราคาก็สิตึงในจักหน่อยนะพี่น้อง ก็ต้องใส่งบประมาณในจักหน้อยนึงนะครับขายอยากได้สีดีสีงามนะครับ ผม นี่เป็นแลกเกอร์นะครับพ่นเข้าไปนี่เหลื่อมยุบๆครับผม จัดเข้าไปแบบเหลื่อมๆเลยครับ จัดไปอย่าให้เสียว่าซั่นครับ โอ้ยเอาแบบเงาตาแตกเลยครับพี่น้อง คือกาไปยกล่องให้เขาบ่ครับงามหลาย คือปัจจัยสำคัญคือของผมมาซื้อมาสี มันเป็นสนิมนะพี่น้องมันหลายสีปนกันนะครับจังว่าผมได้เฮ็ดใหม่ครับ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ได้มาราคาก็ถือว่าพอใส่นะครับ ผม พอเอาไว้ใส่นะครับ ราคาซื้อมา5,000ก็มาซ่อมเบิด สิ หลายพันอยู่นะครับ ประมาณ 4-5 พันครับซ่อมกับเฮ็ดสีนะครับ สีก็ลงทุนไป 2,000 นะครับ เพราะว่าผมก็สั่งน้ำยาลอกสีแล้วก็รองพื้นนะครับรองพื้นสีรถใหญ่นะครับ แล้วก็ตามด้วยสีเขียวแล้วก็แลกเกอร์นะครับ ถ้าเฮาบ่ใส่แลกเกอร์มันก็อยากลอกไวนะพี่น้อง สู้ดีเฮาเฮ็ดให้มันจบเทื่อเดียวนะครับ มันแล้วดีกว่า ขากระถูกกับโค้งจักหน่อยนะพี่น้องนี่ครับโค้งครับ ฝั่งนี้ก็โค้งคือกันครับ แต่ว่ามึงส่งก็สิบ่งามคือของอาจารย์ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าก็ ผมก็ว่าพอใส่นะครับสำหรับผมไปยกรับจ้าง แล้วก็ผมก็ได้มาซื้อน็อตม้วนนี่ใส่ใหม่นะครับนี่1 2 3 4นะครับมากับเพิ่นมันงอนะพี่น้อง มันงอแล้วก็เกี้ยวมันก็อยากหวานนะครับแล้วผมก็ได้ต่อหูสองฝั่ง ไปให้โรงกลึงเพิ่นตัดเหล็กแผ่นให้พี่น้อง ต่อหูขึ้นนะครับ ให้ยกหางสูงกว่าเก่าครับก็ อาจารย์ใหญ่นะครับเพิ่นบอกว่าให้ต่อหูขึ้น นี่พี่น้องอัดแลกเกอร์เข้าไปมันเด่นๆไปเลยครับ มันต้องสุดครับผมมันต้องสุด มาเฮ็ดไปยกนะครับ พี่น้อง งานก็สิบ่หลายซ้ำทั้ง อื่นนะครับแถวบ้านผมเขาบ่ค่อยนิยมปลูกมันนะครับ แต่ว่าผมก็เอาไปต่างยกของเจ้าของแหน่ ก็รับจ้างแหน่เป็นบางเวลาครับถ้ามี ถ้าบ่มีก็สิไปหาปั๊มไร่ปั๊มนาธรรมดานะครับ แต่ว่ามีก็ดีกว่ามีครับเพราะว่าพี่กายเขาก็ถามหาหลายนะครับ เขาจะว่าอยากให้รถใหญ่นี่ยกร่อง โอ้เงาตาแตกเลยพี่น้อง จัดไปอย่าให้เสียครับแลกเกอร์เฮา ถือว่าเราต้องพ้นเบิดครับ เอ้ย บ้านสีรถกระบะครับผม เฮาเฮ็ดนะเฮาต้องเฮ็ดให้มันดีนะพี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้ บ่ว่าแต่สิเป็นเฮ็ดงานเฮ็ดสี คือผมมักในด้านนี้นะครับ มักการพ่นสีเล็กๆน้อยๆนะครับเฮ็ดจิกๆจอกๆจอกดอกแจกแหลกคือเด็กน้อยนะพี่น้อง ข้างล่างก็สิขูดในจักหน่อยครับเพราะว่าผมบ่ได้เอาหลอกซักนะครับผมเอาห้องเก้าอี้พ่นเลยครับ ผมยกหางขึ้นแล้วก็วางใส่เก้าอี้เหล็กนะครับ เน้นงามพี่น้องบ่ได้เน้นงานหลาย <laughs> สุดจัดครับ สุดจัดประหลัดบอก ผมก็ได้ซื้อน็อตตัวนี้ใส่ใหม่นะครับสุดก่อนเพิ่นออกเหล็กติดนะครับ เพิ่นติดกันไว้ได้ครับ ผมได้เจียออกนะครับเพิ่นออกเป็น เหล็ก <coughs> เส้นนะครับเพิ่นออกถาบไว้เพิ่นบ่ได้ซื้อน็อตใส่นะครับ เพราะว่าผานตัวนี้เพิ่นใส่60นะครับตะกี้ บ้านเพิ่นก็มาใส่88เพิ่นครับเพิ่นก็อยากได้ใหม่ เพราะว่าบ้านเพิ่นเขาเจ้านิยมยกร่องหลายครับเพิ่นก็อยากได้เป็นผานใหม่จักหน่อยเขาเจ้ายกร่องเป็นอาชีพนะครับ ส่วนของผมเฮ็ดเป็นบางเวลาครับเพราะว่าไร่มันบ่ค่อยหลายคือทางบ้านเขาเจ้านะครับ ก็มีก็ไปครับบ่มีก็เก็บไว้เฮ็ดของเจ้าของยกของเจ้าของนำแน่นะครับ คือหลักๆก็ เฮ็ดของเจ้าของครับ เพราะว่าไร่มันบ่ค่อยหลายครับทั้งบ้านผมส่วนมากมีแต่ไร่นานะครับ อัดเข้าไปพี่น้อง อัดแลกเกอร์ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาโซ่หางยกร่องนะพี่น้อง โซ่ผลงานการเฮ็ดสีนะครับ เดี๋ยวมีขูดมีอันนี้เป็นธรรมดาครับคือจังซี่ครับจังได๋เฮาก็สิได้ปรับได้ตั้งอยู่แล้ว แต่ว่า ก็บ่ใช่ปัญหานะครับผม ตัวใบผานนี่ก็เป็นใบเก่าจากผาน3ผมนะครับ ผมได้ซื้อมาบินมาใส่ใบหนึ่งครับผมครับผมจอดอยู่ผม ใบหลังนะครับ ส่วนใบกลางเป็นแพะภูเขา3ตัวนะครับ ที่เอามาบินไปใส่ทางหลังก็เพราะว่าซื้อใบไม้มันใหญ่กว่าหมู่นะครับเอาไว้หลังสุดซะก่อน จังสิซับเอาแพะภูเขาไปไว้หลังคือเก่าครับเพราะว่าแพะภูเขาทนกว่านะครับราคาก็ 3,000 กว่าบาทครับต่อใบ แล้วผมก็เอาใบ ที่ว่ามันแตกนะครับมาใส่ใบผานยกร่องนะครับแตกแต่ผมก็เชื่อมไว้แล้วนะครับก็เฮ็ดสีขึ้นนี่ครับ แตกแบบนี้นะครับผมแตก เพราะว่าผมทกหักใหม่ร้ายครับอาจารย์ว่า มันใส่หางยกร่องได้อยู่นะครับผมนี่ครับทางนี้คือกันครับ ก็บ่ค่อยงามมาได้หรอกครับใบผานแต่ว่าก็ยกร่องมันบ่ได้ใส่งานหนักคือไปไถนะครับ มันแค่ซักร่องน้ำกลนห้อยไถนะครับ นะพี่น้อง เป็นยังไงครับ เป็นตะเกียบไปใส่บ่ครับพี่น้อง ทำสีเสร็จก็ทิ่มใบนะครับปีหน้าก็ยังยก หลัง เกี่ยวเขาเรียวนะครับ ถ้ามีมันแรงก็จะพอได้ยกอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าทั้งบ้านผม ก็มีส่วนหน่อยครับพวกปลูกมันนำไร่นานะครับปลูกมันแรง ก็สิบ่ได้ลองผานใหม่แหน่บ่ครับ เอาจังไดก็ฝากติดตามผลงานการแสดงกันเด้อพี่น้อง แล้ว คันมีงานยกลงยกร่องก็สิลงผานตัวนี้แหละครับให้มึง คันว่าขายก่อนนะครับคันนี้ผู้ซื้อสู่ราคาได้ผมก็สิขายให้นะครับ ผมก็บ่ได้ตั้งราคาหรอกพี่น้องลองว่ามึงคันพอใจขายก็สิขายครับยังสิหาเอาใหม่ แต่ว่า คันนั้นว่า บ่ได้ราคาจังซี่ผมก็บ่ทันว่านะครับก็สิเก็บไว้ใช้เจ้าของเพราะว่าได้เฮ็ดสีดีแล้วนะพี่น้อง คันถูกใจก็มารับจบมึงครับ นี่ครับ งามๆเลยครับสไตล์วัยรุ่น เอาจะได้กับไว้รับชมกันใหม่คลิปหน้าครับคันแม่นว่าอยากได้จังได้ก็ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์โทรผมนะครับ 093 505 8088 นะครับผม เรื่องราคาก็ลองว่ามาก่อนมึงครับถ้าถือใจผมก็สิจบให้นะครับ แต่ว่าคันว่าอันนี้ก็ คันว่าบ่งามในสีนี่หรือว่า ยี่ห้อนี้มันยกบ่ดีจังซั่นสิผมก็บ่ได้ว่านะครับผมก็สิเก็บไว้ใส่นะครับก็เฮ็ด ไว้แต่ใส่นะพี่น้องแต่ถามพี่คนมักนำก็สิขายให้นะครับถ้าได้ราคา ง่ายๆครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ